เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2566 เวลา 9.30 น. ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีเปิด โครงการส่งเสริมสุขภาพและพัฒนาสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องการดูแลรักษาสุขภาพด้วยแพทย์แผนไทย หรือแพทย์ทางเลือก โดยมี ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี สมาชิกสภาเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมพิธีเปิดในครั้งนี้ และได้รับเกียรติจาก นายสกานต์ สุดยอด แพทย์แผนไทยและทีมงาน ทำการให้ความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพด้วยแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก สมุนไพรในการป้องกันและรักษาโรค และสาธิตการทำลูกประคบสมุนไพร ณ ห้องประชุมชั้น 3 เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี